สวัสดีท่านสมาชิกทรูวิชั่นนะครับนำผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือว่าไทยลีกสองนะครับพาผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางนะครับเกมระหว่างเจ้าถิ่นกับลำปาง เอฟ ซี เปิดบ้านพบเชียงใหม่ยูไนเต็ดในส่วนผู้บรรยายครับมีผมวาทิตรีคุดพันธ์และคุณเกิดเกียรติแก้ววิมลเป็นผู้บรรยายครับทางฝั่งของลำปางเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับบุกจากซ้ายไปขวา มาในชุดสีขาวเขียวจริงๆวันนี้ชุดดู อ่านะครับฟรีคิกครับนูรุน แล้ว หลอกครับเป็น สุวิจักรครับที่ ซัดด้วยซ้ายครับ
ฟรีคิกตรงนี้เหลี่ยมซ้ายพอดีครับ ตัดลูกนี้บอลหุกช้าไปหน่อยครับ
อ่าแล้วครับเปิดมาทางซ้าย ไคโอ ไคโออ่าแล้วก็มีเวลาหักข้อมาแล้วซ้ายโอ้โหซัดตรงนี้ไม่เข้ากรอบเมที
จังหวะที่ไคโอหักเข้ามาแล้วซ้ายโอ้โหเนี่ยผมต้องบอกว่าเข้าข้อเลยครับ
ไทกะ เล่นใกล้ๆครับแล้วยกมาลูกนี้วิ่งสอดมาไทยกะซัดโอ้โหชนคานครับ โอ้โหนี่สอดมาสวยแล้วนะครับ
นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดของลำปางนะครับในครึ่งเวลาแรกครับดูครับพักอกหนึ่งทีแล้วซัดโอ้โหกะแสกหน้าเลยครับ มาไพโรจน์เองก็หมดสิทธิ์ไปแล้วครับ อืม จังหวะหยอดลึกมาตรงนี้นี่ทำได้ดีนะครับทางไคโอครับ โอ้โหนะ
อ่าแล้วครับเปิดมาลูกนี้แล้วปุ๊บ แม่เรียวชินซาโตะยิงโดนไม่ดีครับ เปิดมาลูกนี้ ไปยิงสวนลูกนี้หูยเฉียวเสาครับแม่ รักพงชูเมืองครับ
เป็นผู้เล่นที่ พลัง เท้านี่ค่อนข้างหนักครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับลำปางกับเชียงใหม่ยังทำอะไรกันไม่ได้เสมออยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
เปิดซ้ายมาแล้วในโมโอ้ยลูกนี้เซฟได้โอ้โหเป็น super save ครับ ว้า โอ้จังหวะได้ take เต็มๆเลยครับ สุประวีเปิดมาแล้วโอ้ยได้ take เต็มๆของอเล็กฟาบิโอ การแย่งพื้นที่เพลย์ออฟครับ
เอาละครับแปะมาจะให้ไคโอสอดมาลูกนี้แล้วได้กิ๊กเรียบร้อยมาแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับไทกาครับยิงให้ลำปางขึ้นนำโอ้โหเป็นประตูที่ต้องบอกพวกเขารอคอยนะครับ
นาทีที่หกสิบสองครับเป็นลำปางครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะยิงของ ไทกะมัตสึดากะนะครับดาวเตะชาวญี่ปุ่นครับเป็นประตูที่สามของเขาในฤดูกาลนี้ครับของคัสซัมยูไนเต็ดนะครับไทกะมัตสึดากะ ดูจังหวะที่บอลตกพื้น คือก็ต้องชมความขยันของไคโอเหมือนกันนะครับที่ ไปช่วยเบียดครับ จังหวะที่เบิ้ลมาของเมทีไคโอไปช่วยเบียดแล้วดูครับ จังหวะสกัดเนี่ยมาเข้าทาง ไทกะพอดีครับ โอ้โห อพอ จังหวะสกัดของเรลซินซาโตะครับ
ทำท่าเหมือนจะลองซัดเองเลยครับณัฐวุฒิแล้วซัดลูกนี้ แรง ข้ามข้ามไปนิดเดียวครับ
โอ้ก็ถือว่าได้ลุ้นเลยครับ
ขึ้นหน้ามา เจอดักอยู่สองเรียวช้าแล้วครับแล้วเจอตัดไปได้แล้วครับพาทิครูสพาทิครูส ยิงเองเลยครับโอ้โหแต่ตรงตัวมาก
เน้นเข้ากรอบครับ
สราวุธให้เข้าในมาครับธนวิทย์ ได้สัตว์ไกลลูกนี้หูผ่านหน้าประตูไปครับ จังหวะยิงไกลของสุวิจักร
จังหวะที่
เปิดมาด้วยเอาไปชนกันเอง อาจจะเป็นโอกาสท้ายๆแล้วครับให้มา ถ่ายเอาขวาง ไทกะ สไลด์ดักไว้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเลยครับลำปางครับเปิดบ้านเฉือนชนะเชียงใหม่เต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ